ทุกคืน กราบพระไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ให้นั่งภาวนา อย่างน้อยก็ให้พระพุทธรูปลุกยืนขึ้นได้แล้วจึงค่อยเลิก ถ้าพระพุทธรูปหน้าพระเป็นยังยังไม่ลุกเราอย่าไปลุก แต่ถ้าเราทำน้อยมันก็ผลมันก็ไม่เกิดนะต้องนั่งหลับตาบริกรรมพุทโธในใจ บาปใดที่เราทำเองเราก็ละเองภาวนาแก้ไขไปด้วยตนเอง อย่าไปมัวสงสัยอยู่ ถ้าไปมัวสงสัยอยู่เราก็ไม่ได้ละ ตอนนี้ไปให้ตั้งใจปฏิบัติภาวนาทุกคน ทุกดวงใจนะ ใจของเรานั้นมันมีอยู่ในตัวมีอยู่ในใจนี่แล้ว ให้ตั้งใจทำทุกคืนทุกลมหายใจเข้าออก หรือให้ตั้งใจเหมือนกับจะเอาพระกับหลวงปู่อย่างนั้นแหละ ตั้งใจเมื่อใจมันตั้งแล้วมือมันก็ตั้งมือมันก็แบจะเอาเลย นั่นแหละความตั้งใจ ที่พุทโธพุทโธในใจเนี่ยนึกอยู่จนกระทั่งพุทโธไม่หลงไม่ลืม นึกคำใดก็แน่วในจิตนะก็มันเอาจริงๆ ใจเนี่ยท่านว่าเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วเลยดวงใจ ถ้าใจจะเอาแล้วได้ทุกอย่างใจจะละจะวางแล้วก็ได้ทุกอย่าง ถ้าใจไม่ตั้งใจไม่เอาแล้วแก่ก็ว่าข้าพเจ้าแก่แล้วทำไม่ได้ ถ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้ากำลัง แสวงหาความสุขความสะดวกสบายเลยไม่มีเวลาทำ เป็นเด็กก็ว่าข้าพเจ้าเป็นเด็กคนเรามันก็เป็นเด็กเป็นหนุ่มแก่ชราก็ตายเท่านั้นแหละ ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ให้ถือว่าทำได้ปฏิบัติได้การปฏิบัติภาวนาไม่ใช่แบกไม้หามเสา นั่งก็ภาวนาได้นอนก็ภาวนาได้ยืนก็ภาวนาได้ไปรถไปเรือก็ภาวนาได้ ตั้งใจอย่างนั้น นอนหลับไปจะฝันร้ายฝันดีก็ไม่เกี่ยวตื่นมาก็ภาวนาพุทโธในใจเรื่อยไปนั่นแหละ